ภาคใต้ได้กรีดยางกันเองก็จะจ้างคนมาทำเหมาภาคอีสานก็เหมือนกันภาคเหนือก็เหมือนกันเริ่มมีคนงานเข้ามาทำงานในภาคเกษตรมากขึ้นรวมทั้งไปถึงกระบวนการทำเกษตรอินทรีย์ฟาร์มหมูฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ทุกชนิดถือว่าเป็นเกษตรกรรมหมดนะครับพวกฟาร์มต่างๆมีคนงานเข้ามาเยอะมายนั้นกฎหมายก็เข้าไปควบคุมและดูแลเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ใช้แรงงานด้านภาคเกษตรเหมือนกัน นะครับ กฎหมายกำหนดอะไรนะกฎหมายก็จะอ้างอิงในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานปี41ไปเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการการจ้างงานกำหนดอายุประเภทของงานการทำงานล่วงเวลาวันหยุดการคิดคำนวณโอทีต่างเป็นมาตราที่เขายกมาจากพรบปี41ทั้งหมด ก็อยากจะรู้ว่าเกษตรกรรมมิได้จ้างลูกจ้างหรือจะ ให้นายจ้างปฏิบัติตามมาตรานี้ก็ไปดูว่ามาตรานี้ว่านี้คืออะไร นะครับก็มาดูผมมาดูที่หัวข้อที่ ตรงนี้เลยนะครับเขาบอกว่าลูกจ้างภาคเกษตรมีพักร้อนนะครับ แต่ว่าไม่มีครับนี่ไงลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันแล้วครบ1 ปี เป็นคนเป็นอย่างนี้1 ปีครบ180 วัน เห็นไหมมีสิทธิ์หยุดพักผ่อนได้ไม่น้อยกว่า3 วัน เห็นไหมแต่ถ้าคุณทำโรงงานกี่ปีจึงจะพักร้อนได้
1 ปี
1 ปีนะครับอย่างน้อย1 ปีจึงจะพักร้อนแต่ภาคเกษตรนี่ละ180 วันถึงปีไหมปีนึงมีกี่วัน
ครึ่งปี 6 เดือน
365 วัน นะครับดีกว่าไหมภาคเกษตร
ทำงานครึ่งปี
เพราะฉะนั้นทำงานกี่เดือน6 เดือนสามารถลาพักร้อนได้ถ้าเป็นบริษัทนี่ลาไม่ได้นะครับ1 ปีถึงจะได้ นะครับ โดยให้นายจ้างเป็นผู้กำหนดวันหยุดดังกล่าวให้แก่ลูกจ้างล่วงหน้าหรือกำหนดให้ตามที่นายจ้างลูกจ้างตกลงกัน
แล้วทบไปได้หรอ
อะไรนะฮะ
วันทบไปได้หรอ
ทบการทบนี่มันขึ้นอยู่ข้อตกลงระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างแต่ตัวกฎหมายไม่ได้พูดถึงกระบวนการทบนี่เป็นสวัสดิการที่ให้เป็นขวัญกำลังใจแต่ตัวกฎหมายกำหนดขั้นต่ำไว้จะทำมากกว่านั้นถือว่าได้ แต่อย่าต่ำกว่ากฎหมายกำหนดคือ180 วันลูกจ้างมีสิทธิ์ได้ลาพักผ่อน3 วันแต่3 วันจะลาติดต่อกันได้หรือไม่นะอีกเรื่องนึงเป็นหน้าที่ของโรงงานจะตกลงกับลูกจ้างเองกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าต้องลาติดต่อกันหรือห้ามติดต่อกันไม่ใช่กฎหมายเปิดกว้างไว้ และอย่างการก็คือให้โดยให้นายจ้างเป็นผู้กำหนดวันหยุดดังกล่าว หรือตกลงกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเพราะฉะนั้นลูกจ้างไม่มีสิทธิ์นะลูกนายจ้างมีสิทธิ์ไม่ให้หยุดงานได้ ในช่วงที่เขาลาแต่ให้หยุดในวันอื่นได้เช่นจะลาวันที่20เนี่ยพักร้อนเนี่ยพอดีนายจ้างบอกว่าอย่าเพิ่งลานะเพราะลาไปได้รับความเสียหายหาคนมาทำแทนไม่ได้ลูกจ้างก็ไม่มีสิทธิ์หยุดนะครับถือว่าลาแล้วลาหยุดวันไหนก็หยุดได้เลยไม่ต้องรับความยินยอมจากนายจ้างก่อนนะครับหรือว่าใบลาต้องรับการอนุมัติก่อน บอกนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างในวันหยุดพักผ่อนเสมือนลูกจ้างทำงานตามปกติด้วยนะครับ ต้องจ่ายค่าจ้างด้วยครับจ้างเป็นรายวันไอ้จ้างเป็นรายเดือนเนี้ย ต้องจ่าย นะครับตามโรงงานไปตามฟาร์มตามอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ถ้านายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดพักผ่อนตามวรรคหนึ่งก็คือที่กำหนดไว้ว่า180 วันได้3 วันนะครับให้นายจ้างจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้กับลูกจ้างเพิ่มไม่น้อยกว่า1เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงและทำงานวันหยุดหรือทำงาน ถ้าเกิดเป็นช่วงทำงานในวันหยุด นะครับก็ไม่น้อยกว่า1เท่า นะครับถ้าเป็นวันหยุดจะทำโอก็3เท่าเหมือนกับพนักงานทั่วไป นะครับ ในกรณีที่นายจ้างไม่ได้จัดให้ลูกจ้างหยุดพักผ่อนหรือจัดให้ลูกจ้างหยุดพักผ่อนน้อยกว่าที่กำหนดตามข้อ5ให้นายจ้างจ่ายค่าทำงาน แทนวันหยุดนั้นจ่ายค่าจ้างแทนในวันหยุดนั้นเช่นกฎหมายกำหนดถ้าวันหยุด180 วันได้3 วัน นะครับปีนึงก็ได้ประมาณเท่าไหร่6 วัน ถ้าลูกจ้างนายจ้างไม่ให้พนักงานหยุดต้องจ่ายเงินให้ทดแทนนะครับต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้าง นะครับ ของลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยเท่าที่ป่วยจริงการได้ป่วยแต่ตั้งแต่3 วันขึ้นไปนายจ้างต้องก็คือต้องมีใบรับรองแพทย์มาเหมือนกับพรบคุ้มครองแรงงานทั่วไป ครับแต่ถ้าเกิดลาป่วย ได้เท่าที่ป่วยจริงครับเป็นปีก็ได้นะครับ เป็นปีก็ได้ถ้ามีใบรับรองแพทย์สั่งอะไรแล้วพอหายดีแล้วกลับมาทำงานได้นายจ้างไม่มีสิทธิ์ให้ออกนะครับก็ถือว่าหมายความคุ้มครองแต่การทำงานคุณจะได้ค่าจ้าง30 วันเท่านั้นนะครับถ้ามุดหมอสั่งให้หยุด2 เดือนเนี่ย คุณได้แค่เดือนแรกเท่านั้นนะครับของการหยุดงานหลังจากนั้นไปไม่ได้เงินเดือน ต้องไปเรียกร้องในเงินชดเชยจากประกันสังคมเอาเงินการขาดรายได้จากการทำงานนะครับ ลูกจ้างห้ามอายุต่ำกว่า15นะครับ นายจ้างต้องจัดให้มีห้องน้ำที่สะอาดเพียงพอกับลูกจ้างโดยหลักทั่วไป ถ้ามีที่พักอาศัยนายจ้างจัดให้ต้องถูกสะอาดถูกสุขลักษณะนะครับและที่สำคัญก็คือจะต้องแยกออกเป็นสัดส่วนเพื่อความปลอดภัย